สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมฟิวส์ดิบ 32 นิ้วนะครับ รุ่นนะครับ 32 PFL 5609S/98 นะครับ อาการนะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ติดนะครับ ติด standby เปิดไม่ติดครับ ตัวนี้ จริงๆมันก็เสียอาการคล้ายๆกันเยอะนะครับ ก็เกิดจากซีเน่านะครับ ผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยว แกะมาเนี่ยเจอทุกตัวนะครับ แต่ว่าปัญหามันจะซ่อมผ่านไม่ผ่านอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ที่ว่าน้ำยาซีมันจะกัดเข้าไปถึงไหนครับ หมายถึงทำวงจร leak ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่า ช่างเขาเปลี่ยนซีมาแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันยังไง โอเคครับ นี่ครับ แกะฝามานะครับ เนี่ยซีเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตัวดำๆเล็กๆนะครับ นี่จ่ายไฟ ก็เดี๋ยวมาดูอาการนะครับ สักครู่ครับ ดูถ้าทำติดนะครับ ก็ต้องมาเจอลำโพงครับขอบขาดหมดละ ขอบยุ่ยหมดละ โอเคครับ นี่เสียบปลั๊กแล้วครับ standby สีแดงติดนะครับ นี่ครับ แดงๆครับ เปิดไม่ติดนะครับ กดแล้วอะไรก็ไม่ติดเลยครับ เลื่อน โอเคครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรื้อดูแล้วครับ ไม่วัดอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็คือ รื้อไล่วัด คือไม่ต้องวัดไฟครับ คือผมเดี๋ยวจะมารื้อดูลายวงจรก่อนครับ ที่ถอดเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ ครับ ตัวนี้ที่เปลี่ยนมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการดูรายละเอียดใหม่ ตัวนี้เดี๋ยวแกะมาดูด้วยครับ ว่ามีอาขาดไหม 2ก็คือปริ้นนะครับ ต้องทำความสะอาดให้มันดีๆครับ 3พวกนี้ต้องเปลี่ยนครับ ที่ไม่ได้เปลี่ยนมาครับนี่ครับ ซูมไม่เห็นนะครับ คราบเขียวๆดำๆตรงขาอะไรนะครับพวกนี้ต้องเปลี่ยนออกครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูตั้ง 10K นะครับ 10K 10K ครับมิเตอร์ครับ แล้วไม่ต้องวัดที่ขาไม่ต้องจี้ตรงตะกั่วครับ จี้ตรงลายปิ้นสีเขียวนะครับ ถ้าอยากรู้มัน leak แบบไหนนะครับ นี่ผมไม่ได้โดนตัว ขาอะไรครับ ปิ้นสีเขียวอย่างเดียวครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ สายพันกัน ผมจะให้ดูว่ามัน leak คำว่า leak มันเป็นแบบไหนครับ สักครู่นะครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ครับ เดี๋ยวผมวัดดูก่อน ดูนะครับ จี้แบบนี้ครับ ไม่ได้โดนลายปิ้นตะกั่วอะไรนะครับ เห็นไหมครับ ดูครับเข็ม เดี๋ยวปล่อยครับ เนี่ย นิดเดียวถือว่าลีคครับ อันนี้เมื่อกี้โดน นี่ครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้วลงนิดนึง ซึ่งมันเป็นแผ่นแบบนี้ครับ ซึ่งไม่ได้โดนพวกขาที่บัดกรีตะกั่วแบบนี้ครับ แค่จี้แบบไม่ต้องกดนะครับ จี้แบบให้ติดพื้นเงี้ย มันขึ้นครับ บางตัวขึ้นประมาณนี้ บางตัวขึ้นประมาณนี้ก็ถือว่าลีคครับ โอเคครับ ต้องทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนและทำความสะอาดยังไงพรุ่งนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ คุณต้องเปลี่ยนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำการ ไล่เปลี่ยนแล้วก็ ถอดตัวนี้ออกมาดูด้วย โอเคครับ ก็ดูครับ ตรงนี้ก็วัดดูไม่มีลีคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดใหม่ แล้วก็พวกนี้ก็ไม่ขาดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำความสะอาด ตรงนี้ด้วยทำหมดแล้วครับที่เปลี่ยนมาเนี่ย ครับผมก็จะต้องมาไล่เปลี่ยนแถวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ว่าจะใช้ได้ไหม ครับ ผมแกะมาทำความสะอาดใหม่ผมใช้ทินเนอร์นะครับ ครับ ที่จริงมันควรจะ ถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนครับ แล้วก็ทินเนอร์ครับ ขัดก่อนใส่นะครับ แต่นี่ผมมาตามทีหลังครับ เพราะว่า คำว่า leak ของวงจรนะครับ บางคนก็เอาไปแช่น้ำ สารกัด ออกไซด์อะไรก็แล้วแต่น้ำยานะครับ แต่ผมไม่ได้แช่ผมล้างทินเนอร์ ก็พวกนี้ที่จริงถ้าถอดมาแล้วนอกจากจะเช็ดทำความสะอาดอย่างเดียว ควรแปรงหลายๆรอบครับก่อนจะใส่ซีลงไป ยกตัวอย่างถ้ามันจะซึมครับ สมมุตินะครับ ถ้าคำว่า leak ของมันนะครับ ขาพวกเนี้ยตรงเนี้ย สมมุติตรงนี้เป็นไฟนะครับ ตรงนี้เป็นกาวนะกาวก็คือเส้นสีเขียวใหญ่เนี่ย ถ้าเกิดมัน leak เข้าหากันนิดหน่อยมันก็อาจจะเปิดไม่ติดได้นะครับ ตรงนี้ ผมถึงว่าเน้นทำความสะอาดนี่ผมขัดหลายรอบนะครับ ลงทินเนอร์ขัดจนสีมันลอกครับเนี่ย อย่างนี้มันจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่ามันก็ต้องทำเพราะเขาใส่มาก่อนแล้ว ผมก็ขัดล้าง แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ฝาเหล็กครอบไปนะครับ ฝาเหล็กครอบตรงนี้ แล้วก็เบื้องต้นก็วัด R พวกนี้อะไรไม่ขาดนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เข้าไป แล้วก็นี่ครับ ทำใหม่อันนี้ก็ย้ำนะครับ ถ้าสังเกตว่าเห็นขา IC ซึ่งมีน้ำยา C นี่ไหลไปโดนพวกนี้ควรจะล้าง ก็ย้ำนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันไปกัดอยู่รอบๆบางครั้งขาดแถวนี้ก็ไม่มีใครมองเห็นครับ ตอนนี้ก็ผมทำความสะอาดทุกอย่างตรงนี้ บางตัวก็เปลี่ยนใหม่ครับ C เปลี่ยนใหม่ไปหลายตัวอยู่ครับ บางตัวก็อันนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนครับ ก็ดูครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้ได้ไหมครับตอนนี้ นี่ครับเปลี่ยน การวางแล้วแต่จะวางครับ วางไงก็ได้ให้ประกบฝาแล้วไม่โดนตัวอะไรนะครับ จะวางนอนวางเอียงวางตะแคงได้หมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมใส่นะครับ ใส่ให้ถูก นี่ครับ เดี๋ยวใส่เข้าไป อันนี้คือจะลองเครื่องก่อนว่ามันจะเปิดติดไหมนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับ บางท่านก็ไม่ได้ ผมก็เคยไม่ได้ครับ บอร์ดพวกนี้ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างครับ ไล่มาเจอช็อตแบบวัด ขั้ว C เนี่ยไล่มาจนถอดตัดลายจน IC ช็อตก็มีครับ พวกนี้มันก็จะยากก็ส่งคืนนะครับ มันไม่คุ้มแล้วอย่างบอร์ดพวกก็หายากครับที่จริงหายากครับ ถ้าได้มาก็อะไรก็เป็นแบบเดิมนี่ครับ ต้องไล่เปลี่ยนอีกเหมือนเดิมครับ ตัวปล่องแบบนี้ บางคนก็เอาไปกัดออกไซด์ก็วางขายก็มีครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้มาลองเปิดดู เดี๋ยวเสียบปลั๊กครับ ดูครับว่าจะติดไหม ดังแป๊กดีเลยก็ดังแป๊กปกติแล้ว นี่ไฟไม่มาละ นี่มาแล้วครับ ไฟตรงนี้มา backlight ติดครับ นี่ผมเปิดแฟลชนะครับ backlight ติดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีภาพไหม ถ้ามีภาพก็เรียบร้อยครับ จบเกมไม่ถึงได้แล้วครับ เอาละครับ สีน้ำเงินมาละ ก็เดี๋ยวกดเมนูดู เมนู ไม่มีเอาตัว ครับ เนี่ยมาแล้วครับ นี่ผ่านแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะใส่ ตัวนี้ซิงระบายความร้อนนะครับ ระบาย CPU ตัวนี้ โอเคครับ ถือว่าได้นะครับ เดี๋ยวเหลือลองเสียงนะครับ ตัวนี้ลำโพงนี่ เดี๋ยวผมให้ช่างเข้าไปหาเปลี่ยนเองครับ ตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวประกอบตัวนี้เข้าไป ครับ เดี๋ยวมาลองดูภาพกัน นี่ครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ภาพก็สวยแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนครับให้ภาพมาก่อน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม